สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีธนูนะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นดวงประจำเดือน มิถุนายนปี 2565 นะคะนะเริ่มที่การงานก่อนนะคะในเดือนนี้ งานของคุณนั้น ดูยุ่งวุ่นวายน่าดูเลยค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้งต้องการการพักผ่อนบ้าง เบรกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกมีมารุมมาตุ้มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะคะในเดือนนี้งานเหนื่อยหน่อย ก็คุณทำเป็นหลายอย่างค่ะก็เลยต้อง โดนงานเยอะเลย นะต้อง สร้างสมดุล ให้ได้ พยายามเถอะค่ะพยายามนิดนึงตัวคุณเองก็ แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะแต่คุณดูเหนื่อยค่ะดูเปลี้ยดูเพลียดูเหมือนไม่มีพลังชีวิตอะค่ะ ก็ต้องอาศัยเครื่องดื่มบ้างก็ได้นะคะกาแฟเอ่ยเครื่องดื่มชูกำลังอะไรต่างๆน่าจะช่วยได้บ้างแต่ถ้าบางท่านดื่มไม่ได้ก็ดื่มนม น้ำเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคอยช่วยได้ นะคะแป๊บหนึ่งก็ยังดี สัก5 นาที10 นาทีก็ยังดี นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยเปลี้ยเพลียกับงานที่ทำอยู่บางท่านค่อนข้างเบื่อแต่ก็ต้องทนทำไป นะคะ ทนทำนะคะอย่าออกงานนี้เพราะเราออกแล้วไม่ดีให้ใช้สติปัญญาใช้ความสุขุมลุ่มลึกประสบการณ์ชีวิต เข้าช่วยในการตัดสินใจ นะคะ วันนี้มีไพ่11 ใบนะคะมันติดมือมาก็ต้อง เปิดเลยตามนี้เลยนะคะ อ่ะการงานนั้น ผ่านนะคะ ผ่านถึงตัวคุณจะดูไม่ไหวแต่ก็ผ่านค่ะนะต่อไปเรื่องการเงินนะเมื่องานเข้ามาสักขนาดนี้ เงินก็จัดหนักเช่นกันค่ะนะคะในเดือนนี้รับทรัพย์เต็มๆนะคะรับทรัพย์เต็มๆเลยค่ะนะ แต่บางท่านมีภาระที่จะต้องจ่ายค่ะกับเด็กเด็กที่บ้านลูกหลานพ่อแม่คือต้องดูแลครอบครัวนั่นแหละก็ จัดไปค่ะเดือนนี้ อย่าลืมแบ่งเก็บนะ ต้องแบ่งเก็บด้วยเป็นเงินทุนสำรองชีวิตนะคะเวลาที่เรา ไม่มีหรือไม่ได้มาสักวันหนึ่งตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลย นะคะ นะ เห็นเงินขึ้นมาอย่างนี้ก็หายเหนื่อยได้เลยค่ะนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมาทำแบบเหมือน คนอิดโรยนะไม่ต้องทำท่าทำทางอย่างนั้นเห็นเงินแล้วก็ชุ่มฉ่ำหัวใจนะการเงินผ่าน 180% ไปเลยนะคะต่อไปเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาเหมือนกันนะคะสุขภาพของคุณในเดือนนี้ เพราะไพ่แข็งแรงขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไพ่ที่เป็น บุญวาสนากุศลก็มาด้วยบุญตรงนี้มาจาก การสร้างบุญของคุณเองนะคะนะก็มาช่วยอุดหนุนคุณด้วยถึงทุนจะดูเพลียแค่ไหนก็ตามนะก็สุขภาพผ่านเช่นกันในเดือนนี้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะแหบอีกแล้ว ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ คือดูชีวิตคุณค่อนข้างยุ่งวุ่นวายไปหมดก็อยากจะให้ผ่านอยากให้ข้ามไปก่อนแล้วกัน นะคะแต่ถ้าหากมีหมายตาหมายปองเอาไว้แล้วคุยเอาไว้แล้ว เวลาที่เราเดทกันเนี่ย เราควรจะมองจ้องมอง คู่เดทของเราด้วย นะคะว่าเธอคุยอะไรเขาคุยอะไรกับเราก็ควรจะมองหน้าสบตากันด้วยไม่ใช่เอาลูกตานี่มองไปเรื่อยเปื่อยอ่ะไม่สนใจคำพูดของเธอและเขาที่อยู่ตรงหน้าเลยอ่ะ มันเหมือนเราไม่ใส่ใจเธอและเขาไงคะเราก็ต้อง นะ แสดงความจริงใจหน่อยและอีกอย่างหนึ่งก็ แม่อาจารย์ไม่อยากจะบอกว่าสร้างภาพเลยคือนิสัยเราเป็นยังไงก็ให้เก็บเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดเผยแล้วค่อยๆเปิดเผยทีละนิดทีละหน่อยนะคะ นะจะบอกว่าสร้างภาพก็ใช่นะ <laughs> ก็มันก็นิดนึงนะนิดนึงนะเพราะตัวจบมันเป็นเนี่ยค่ะ10ดาบแต่บังเอิญหยิบเกินมาเนี่ยค่ะเป็นนะคะ The Hierophant นะคะเขายังชั่วหน่อยเขายังชั่วหน่อย <laughs> อ้าวต่อไป คนที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาสมดุลตรงนี้หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านอะ มาอยู่กับครอบครัวคุณจะต้องรักษาสมดุลตรงนี้ให้ได้ ถ้าหากมีเรื่องทะเลาะกันเนี่ย ก็ให้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันไม่ต้องออกไปที่ไหน พอสักพักหนึ่งสักวันหนึ่งหรือ2วันก็หันกลับมาคุยกันเหมือนเดิม นะคะไม่ถึงขั้นต้องอย่างนั้นเลย นะคะเพราะว่าการเงินเรามันดีไงคะเศรษฐกิจในครอบครัวมันดีปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างก็ดี นะคะ เงินมันมีอ่ะมันก็จบ เงินไม่มีเฉยๆมันลำบาก ยกเว้นจะรักแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันจริงๆเนี่ยจะอยู่ด้วยกันรอด นะคะแต่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นคู่ทุกข์คู่ยากซะด้วย ก็ เล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกันได้ นะคะตามหน้าไพ่นี้นะเดือนนี้มีอะไรก็ให้อภัยกันอย่างเดียว รับรองอยู่ยืดอยู่ยาวอยู่ทนจนแก่เฒ่าอย่างแน่นอนนะคะ ต่อไปก็เรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องสติคุณ ในหน้าไพ่นี้ ไม่มีอะไรให้ติแล้วค่ะนะคะไม่มีอะไรให้ติหรอก แต่มันก็ต้องติ พอขึ้นมาแล้ว การทำงานของคุณนั้นค่อนข้างยุ่งค่อนข้างเหนื่อยหนักนะคะมีคนมีความสามารถหลายด้านอย่างคุณก็ต้องเจองานแบบนี้แหละ นะคะเพราะว่าพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่งเรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าศึกษาเพิ่มเติมมาด้วยก็ดีเหมือนกัน แปลกๆใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆ ศึกษาเพิ่ม นะคะอย่างที่เราไม่เคยทำไม่เคยคิดจะทำอ่ะแล้วก็ลองทำดูบ้างอันนี้มันทำมาแล้วนะแล้วก็ลองทำดูบ้าง นะคะ นะ อีกอย่างหนึ่งคนโสดที่มีคู่เดทแล้วนั้นอย่าพูดเรื่องแฟนเก่าให้กับคนใหม่ฟัง โยนทิ้งแม่น้ำไปเลย นะคะเอาเฉพาะตรงหน้าเราชีวิตปัจจุบันของเราเท่านั้นเพราะเธอและเขาคนนั้น ชอบเราตรงนี้ ชอบเราณปัจจุบันนี้ นะคะ นะส่วนท่านที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคู่เดทเลยเดือนนี้ก็ข้ามไปได้เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้คุณ busy เหลือเกินยุ่งมากเลย นะคะยุ่งมากเลยแต่พอเห็นเงินเขายังชั่วหน่อย มากตามเขายังชั่วหน่อย นะคะนะ ไม่อยากจะติละไม่มีอะไรให้ติแล้วเพราะว่าตัว ที่เปิดเกินมาเป็น The Hierophant นะคะ บุญญาบารมีตรงนี้คุณสร้างมาเองนะคะ ไม่ได้เกิดจากดวงนะ สร้างมาเองทั้งล้วนๆมันก็มาสนับสนุนคุณในชีวิตคุณละค่ะ ในเดือนนี้นะ เดี๋ยวคุณจะรู้เอง นะคะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ